จะเป็นยังไงเมื่อไดโนเสาร์ที่เรารู้กันว่าสูญพันธุ์เพราะอุกกาบาตชนโลก แต่ที่จริงแล้วพวกมันสูญพันธุ์เพราะถูกเผ่าพันธุ์ที่เก่าแก่กว่าเผาจนวอด มันคือเผ่าพันธุ์ของมังกรเพลิงนั่นเอง และตอนนี้มันได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งจากการหลับไหล แล้วมนุษย์เราจะรับมือกับเผ่าพันธุ์นี้ยังไง หรือจะสูญพันธุ์ซ้ำรอยเหมือนไดโนเสาร์ เรามาติดตามกันได้ใน Reign of fire กองทัพมังกรเพลิงถล่มโลก เปิดเรื่องมาที่เด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าควีนกำลังเข้าลิฟต์ลงไปในเหมืองใต้ดินแห่งหนึ่งในกรุงลอนดอนเพื่อไปหาแม่ของเขาที่เป็นหัวหน้าไซต์งานขุดเจาะเหมืองในขณะที่เด็กชายกำลังคุยกับแม่ของเขาอยู่นั้นก็มีคนงานวิ่งเข้ามาบอกแม่ของเขาว่าขุดไปเจอถ้ำและขณะที่แม่ของเขากับคนงานคนอื่นๆกำลังตรวจดูแผนที่อยู่ควีนก็ได้เข้าไปสำรวจในถ้ำที่พวกเขาขุดพบเขาเดินสำรวจเข้าไปแล้วก็ได้พบกับก้อนหินบางอย่างที่มีลักษณะคล้ายๆเกล็ดเขาจึงเอามือไปลูบดูแต่หารู้ไม่ว่าที่เขาลูบอยู่นั้นมันคือมังกร จากนั้นมังกรก็ได้ตื่นขึ้นมาและได้พ่นเมือกใส่หน้าเขา ตอนนั้นควีนตกใจอย่างสุดขีด เขารีบวิ่งออกไปหาแม่ของเขานอกถ้ำพร้อมกับบอกว่ามีตัวอะไรไม่รู้อยู่ในนั้น คนงานคนอื่นๆก็พากันไปดู และแล้วพวกเขาก็ถูกมังกรเผาทั้งเป็น แม่ของควีนก็ได้พาควีนเข้าไปในลิฟต์แล้วรีบขึ้นไปบนพื้นดิน แต่มันก็ช้าเกินไป เพราะมังกรได้คลานขึ้นมาจากอุโมงค์พร้อมกับพ่นไฟไปทั่วส่งผลให้แม่ของควีนเสียชีวิตคาลิฟต์ทุกคนที่ไซต์ก่อสร้างเสียชีวิตกันหมด มีแต่ควีนคนเดียวเท่านั้นที่รอดมาได้ ในตอนแรกๆที่มังกรออกมามีเพียงแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้น แต่แล้วมันก็เพิ่มจำนวนขึ้นมหาศาล มนุษย์เราได้ใช้อาวุธทุกๆอย่างที่มีสู้กับมังกร แต่การฆ่ามังกรได้หนึ่งตัว มันก็เพิ่มจำนวนขึ้นเป็นร้อยตัวแล้ว และพวกมันก็ได้แผดเผาทุกพื้นที่บนโลกใบนี้ และสุดท้ายพวกมังกรก็เป็นฝ่ายชนะ และมนุษย์ก็เหลือจำนวนเพียงน้อยนิดเท่านั้น พวกเขาได้ขุดรูเข้าไปหลบอยู่ใต้ดิน โดยที่ไม่รู้เลยว่าพวกเขาคือมนุษย์กลุ่มสุดท้ายหรือไม่ นานวันเข้าทั้งพวกมังกรและพวกมนุษย์ต่างก็ขาดแคลนอาหาร ในตอนนี้ควินเด็กชายคนเดียวที่หนีรอดในวันนั้นเขาเติบโตแล้วซึ่งผมขอเรียกเขาว่าพระเอกนะครับและเขาก็ได้เป็นหัวหน้าของกลุ่มมนุษย์กว่าร้อยชีวิตที่อาศัยอยู่ที่ปราสาทแห่งหนึ่งใกล้กับกรุงลอนดอนโดยมีเครดี้เพื่อนของเขาช่วยในการดูแลผู้คนเหล่านั้นวันหนึ่งขณะที่พระเอกกำลังนำคนอื่นๆขุดอุโมงค์อยู่ก็มีเอ็ดดี้คุณพ่อลูกสามที่ไม่อาจทนเห็นลูกๆเขาหิวจึงจะพากันออกไปจากปราสาทเพื่อไปเก็บผลไม้ที่พวกเขาปลูกไว้แต่พระเอกก็ไปห้ามไว้ทันพร้อมกับบอกเหตุผลว่าผลไม้ยังไม่สุกเต็มที่ หากเราเก็บมันมาแล้วพวกเราจะไม่มีอาหารกินในหน้าหนาวและพระเอกก็ได้ยึดกุญแจรถเอ็ดดี้ไว้แต่ในคืนนั้นเอ็ดดี้ก็พาลูกๆของเขาแอบออกไปขณะที่พวกเขากำลังเก็บผลไม้อยู่ก็มีมังกรตัวหนึ่งโผล่มาเผาทุกอย่างที่ขวางหน้าพวกเขาต่างพากันวิ่งหนีเอาชีวิตรอดและพวกพระเอกก็ได้มาช่วยพวกเขาพวกพระเอกไม่สามารถต่อกรกับมังกรได้เลยได้แต่อยู่ในรถหุ้มเกราะพร้อมกับฉีดน้ำเพื่อดับไฟเท่านั้นและสุดท้ายมังกรมันก็ได้เหยื่อของมันไปหลายคนมันจึงไม่สนใจพวกพระเอกที่อยู่ในรถพวกเขาจึงหนีออกมาได้ทุกคนต่างพากันเศร้าโศกโดยเฉพาะเอ็ดดี้ที่สูญเสียลูกของเขาไปและไร่ของพวกเขาก็ถูกเผาไปกว่าครึ่ง วันต่อมาคนเฝ้าวิทยุของพวกพระเอกก็ได้รับสัญญาณวิทยุบางอย่างเขาจึงโทรไปหาคนเฝ้าหอคอยให้ไปดูเมื่อคนเฝ้าหอคอยออกไปดูก็ได้เจอกับขบวนรถหลายคันมุ่งหน้ามาทางปราสาทเขาจึงแจ้งให้ทุกคนทราบพวกพระเอกจึงพากันหยิบอาวุธและออกไปเฝ้าที่ประตูโดยที่กระสุนสำรองของพวกเขาเหลือเพียงไม่กี่นัด โดยครีดี้ก็พูดขึ้นมาว่าอาจจะเป็นพวกหัวขโมยซึ่งเราก็ไม่เจอมาเป็นปีๆแล้วจากนั้นก็มีชายคนหนึ่งออกมาจากรถแล้วขอคุยกับหัวหน้าพระเอกจึงออกไปคุยกับพวกเขาและชายคนนั้นก็ได้บอกว่าเขาชื่อว่าแวนแซนเป็นหน่วยรบพิเศษเคนตักกี้จากอเมริกาพวกเขาสร้างกองกำลังรักษาความปลอดภัยแห่งชาติขึ้นมาใหม่บินมา แปดพัน กว่าไมล์ด้วยสองเครื่องยนต์ได้ลงจอดที่ลานจอดของเมืองเชสเตอร์แต่ได้เสียคนไปหนึ่งร้อยยี่สิบสองคนพร้อมกับถังน้ำมันพวกเขาต้องการที่พักเพื่อซ่อมบำรุงพร้อมกับเสบียงอาหารและจะออกเดินทางไปลอนดอนในวันพรุ่งนี้แต่พระเอกก็ไม่เชื่อพร้อมกับบอกว่าเขาไม่เห็นเครื่องบินมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วและที่ลอนดอนก็เป็นถิ่นของมังกรซึ่งเป็นที่ที่ไม่ควรไปพระเอกจึงไม่ให้พวกเขาเข้าไปเพราะกลัวจะเป็นพวกโจรแต่แวนแซนก็ได้เอาเขี้ยวของมังกรออกมาให้พระเอกดูพร้อมกับพูดว่านายเคยเห็นอะไรแบบนี้ไหมไม่ใช่ว่าจะมีกันได้ง่ายๆฉันได้มันมาจากตัวแรกที่ฆ่าแต่พระเอกกลับยิ่งไม่เชื่อเข้าไปใหญ่เพราะมังกรนั้นดุร้ายและยากมากที่จะเข้าไปใกล้เขาจึงไม่เชื่อว่าแวนแซนจะฆ่ามังกรได้แวนแซนจึงบอกไปว่ามันเจอเราที่ไร่ข้าวโพดตอนนั้นดวงอาทิตย์อยู่ข้างหลังเราไม่มีทางหลบเลยแต่ตอนนั้นเป็นปลายเดือนพฤศจิหมอกเต็มไปหมดมันโฉบเราสองครั้งแต่พลาดทั้งสองตอนนั้นแหละพวกเราจึงได้เข้าใจมังกรนั้นมีสายตาดีเยี่ยมในตอนกลางวันและยิ่งดีขึ้นไปอีกในตอนกลางคืนแต่กลับใช้การไม่ได้ตอนที่แสงโพล้เพล้และเขาก็ยังบอกต่อไปอีกว่าตอนนั้นแหละคือเวลาของเราจากนั้นพระเอกก็ได้ให้พวกเขาเข้าไป และแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์ของแวนแซนบินเข้ามาและคนที่ขับมาเธอชื่อว่าอเล็กซานเดอร์ผมขอเรียกเธอว่านางเอกแล้วกันมาพร้อมหน่วยที่มีชื่อว่าทูตสวรรค์เป็นหน่วยที่โดดลงจากฮอเพื่อใช้ตาข่ายยิงจับมังกรซึ่งมีเวลาเพียงแค่สิบเจ็ดวิเท่านั้นก่อนที่จะลงถึงพื้น ภาพก็ตัดมาที่ห้องพระเอกนางเอกได้เข้ามาขอหินลับมีดและได้เห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าจาเรตอยู่กับพระเอกเขาจึงถามพระเอกว่านั่นลูกคุณใช่ไหมพระเอกจึงบอกไปว่าเขาได้เก็บมาเลี้ยงตั้งแต่เด็กคนนั้นอายุได้สามขวบ และแล้วนกที่พวกเขามัดไว้บนหอคอยก็ดิ้นทุรนทุรายบ่งบอกสัญญาณว่ามังกรมันมาแล้วพระเอกได้พาพวกเด็กๆหลบหนีเข้าไปในอุโมงค์แวนแซนกับพวกก็ออกล่ามังกรโดยแวนแซนได้ให้ทีมทูตสวรรค์นั่งฮอออกไปแล้วให้ลูกน้องของเขานำเอาเสาสัญญาณไปปักเป็นรูปสามเหลี่ยมเพื่อให้ได้ภาพแบบสามมิติแต่ว่าเสาที่สามลูกน้องของแวนแซนไปยังไม่ทันปักก็โดนมังกรสอยไปซะแล้วเมื่อพระเอกเห็นเหตุการณ์เขาจึงขี่ม้าไปและเปิดสัญญาณให้ และแล้วพวกทูตสวรรค์ก็โดนมังกรจู่โจมพวกเขาจึงพากันโดดลงจากฮอและยิงตาข่ายใส่ปีกมังกรแต่โชคไม่ดีนักที่ตาข่ายหลุดออกและมังกรก็บินไล่งับพวกทูตสวรรค์มีบางคนมัวแต่สนใจมังกรจนลืมกระตุกร่มจึงทำให้ตกลงไปกระแทกพื้นและเสียชีวิต และแล้วพระเอกก็วิทยุมาหาแวนแซน แวนแซนจึงขอให้พระเอกล่อมังกรมาที่เขา พอพระเอกล่อมังกรมาก็ใช้ปืนฉมวกยิงใส่มังกรเต็มๆ พวกเขาจึงฆ่ามังกรตัวนั้นได้ ตัดมาที่ปราสาททุกคนต่างฉลองกันที่ฆ่ามังกรได้เพราะพวกเขาไม่เคยฆ่ามังกรมาก่อนนั่นเองแต่แล้วเวนแซนก็เข้ามาแล้วพูดว่าพวกคุณฉลองอะไรกันมังกรล้มไปหนึ่งคนตายไปสามสัดส่วนแบบนี้เราคงจะได้ชนะภายในสามร้อยยี่สิบปีพวกคุณต้องการแค่นี้เองเหรอชีวิตมันคือการทำลายไม่มีรอมชอมมันไม่ยอมเราก็ไม่ยอมและยิ่งไม่สำหรับคนที่ทิ้งชีวิตไว้ที่นั่นวันนี้แต่เอาเถอะเชิญพวกคุณฉลองกันต่อไปแต่สำหรับผมพวกคุณมันน่าสมเพชแล้วเขาก็เดินจากไปพร้อมกับบอกลูกน้องของเขาว่าเราจะฝังศพตอนรุ่งสางแล้วงานฉลองก็ต้องหยุดลง เช้าตู่วันต่อมาแวนแซนก็ได้มาหาพระเอกพร้อมกับบอกว่าเขาต้องการคนเพิ่มเพื่อที่จะไปที่ลอนดอนแต่พระเอกก็ถามต่อไปว่าพวกคุณจะไปที่นั่นทำไมแล้วนางเอกก็บอกไปว่าเราฆ่ามังกรมาแล้วมากกว่าสองร้อยตัวทุกตัวเป็นตัวเมียและในท้องมันจะมีไข่อย่างน้อยหนึ่งฟองไม่เคยเจอตัวผู้เลยและนางเอกก็บอกต่อไปว่ามังกรนั้นมันมีการขยายพันธุ์เหมือนกับปลาโดยตัวเมียวางไข่มีตัวผู้เพียงตัวเดียวเท่านั้นที่ผสมพันธุ์หากเราไปที่อยู่ของพวกมันแล้วฆ่าตัวผู้ทิ้งพวกมังกรก็จะลดจำนวนลงพวกเราก็จะชนะแต่พระเอกก็ไม่ยอมให้แวนแซนพาพวกของเขาไป พร้อมกับบอกว่าเคยมีคนไปยุ่งกับมันและมันก็ได้ตามพวกนั้นไปถึงป้อมและเผาทุกคนในป้อมนับร้อยเขาจะไม่ยอมให้คนในปราสาทของเขาต้องเสี่ยงแต่แวนแซนก็ไม่ฟังเขาเดินออกไปประกาศหาคนไปกับเขาและแล้วก็มีคนสมัครไปกับแวนแซนหลายคนรวมถึงจาเรตคนที่พระเอกเก็บมาเลี้ยงด้วยพระเอกจึงห้ามเขาโดยบอกว่าขอให้จาเรตรออีกเพียงแค่สองปีเขาจะให้จาเรตเป็นผู้นำคนในปราสาทแต่จาเรตก็บอกไปว่าคุณไม่ใช่พ่อผมคุณไม่มีสิทธิ์มาห้ามผมและเขาก็ออกจากห้องไปตัดมาที่แวนแซนเขาได้พาลูกน้องของเขามุ่งหน้าไปลอนดอนส่วนพระเอกก็ได้ไปเก็บผลไม้ที่พวกเขาปลูกไว้และแล้วจาเรตก็ได้มาหาพระเอกพร้อมกับได้กล่าวคำขอโทษทั้งสองจึงได้พากันกลับปราสาท ตกดึกคืนนั้นขณะที่แวนแซนกับพวกกำลังเดินทางมาถึงเขตลอนดอนพวกเขาเจอกับซากรถปิดกั้นถนนแวนแซนจึงให้นางเอกขับฮอไปหาเส้นทางใหม่และแล้วมังกรขนาดยักษ์ก็ปรากฏตัวมันใหญ่กว่ามังกรปกติหลายเท่ามันคือมังกรตัวผู้นั่นเองมันบินโฉบลงมาเผาขบวนรถของแวนแซนเพียงครั้งเดียวก็ทำให้ลูกน้องของแวนแซนตายหมด เมื่อนางเอกกลับมาจากการหาเส้นทางใหม่ก็เหลือเพียงแค่แวนแซนกับทหารบาดเจ็บอีกคนเท่านั้นพวกเขาจึงได้พากันกลับไปตัดมาที่พระเอกเขาได้ไปดูศพมังกรที่พวกเขาฆ่าก็ได้เจอไข่ของมังกรเขาจึงเชื่อในสิ่งที่นางเอกพูดแต่แล้วมังกรตัวผู้ก็ได้มาที่ปราสาทของพระเอกจริงๆและทำการเผาทุกอย่างจนวอดทุกคนช่วยกันพาเด็กๆหนีเข้าไปในอุโมงค์พระเอกก็รีบกลับมาช่วยพาเด็กๆหนีแต่แล้วก็ยังมีพวกที่เหลือติดอยู่ในปราสาทจำนวนมากพระเอกจึงจะออกไปช่วยแต่ครีดี้เพื่อนของเขาก็บอกให้พระเอกอยู่เขาจะเป็นคนไปเองแต่พอครีดี้วิ่งออกจากประตูไปมังกรตัวนั้นมันก็ได้พ่นใส่ปราสาทอีกครั้งครีดี้เขาจึงยอมสละชีวิตของเขาปิดประตูที่มีพวกเด็กๆอยู่ข้างในเพื่อไม่ให้ไฟเข้าไปในอุโมงค์ได้ทุกคนต่างพากันเสียใจกับการจากไปของเขา เช้าวันต่อมาแวนแซนกับนางเอกก็กลับมาที่ปราสาทจากนั้นแวนแซนจึงบอกกับพระเอกว่าคุณพูดถูกทุกอย่าง จากนั้นพระเอกจึงพาแวนแซนกับนางเอกนั่งฮอเลียบแม่น้ำเทมไปพร้อมกับบอกว่ามันจะมีอุโมงค์ที่เราสามารถเข้าไปจนถึงใจกลางของลอนดอนได้และแล้วพวกเขาก็มาถึงโดยแวนแซนได้เอาหัวลูกศรติดระเบิดซีโฟมาสามอันพร้อมกับหน้าไม้อีกสองอันและพวกเขาก็ได้มาเจอกับมังกรนับร้อยแต่แล้วก็มีมังกรตัวผู้บินไล่จับกินมังกรตัวเมียเหล่านั้นฝูงตัวเมียจึงพากันบินหนีไปและแล้วก็เหลือแต่มังกรตัวผู้กับพวกพระเอกเท่านั้นแวนแซนจึงให้ทุกคนแยกกันพร้อมกับให้หน้าไม้กับลูกศรระเบิดกับพระเอกโดยเขาได้ขึ้นไปบนหอคอยจากนั้นก็ให้นางเอกล่อมังกรมาที่เขาพอมังกรไล่ตามนางเอกมาเขาก็ได้ยิงหน้าไม้ใส่มังกรเต็มๆ ตอนนี้ทั้งมังกรทั้งแวนแซนเดือดกันสุดๆและเขาก็ได้จับขวานกระโดดไปหามังกรแต่แล้วก็โดนสอยไปทันที ตอนนี้มังกรมันบาดเจ็บและลงมาที่พื้นพระเอกจึงวิ่งไปยิงหน้าไม้ติดระเบิดเข้าไปในปากของมันเต็มๆแล้วมังกรตัวนั้นก็ตายลง จากนั้นนางเอกก็พูดขึ้นว่าเขาเชื่อว่าคุณทำได้และคุณก็ทำได้จริงๆภาพก็ตัดมาที่จาเรตที่กำลังขี่ม้ามาหาพวกพระเอกที่กำลังปักเสาสัญญาณอยู่แล้วเขาก็บอกว่าได้ยินเสียงบางอย่างจากวิทยุเป็นภาษาฝรั่งเศสและบอกว่าเขาอยากคุยกับผู้นำพระเอกก็บอกไปว่าตอนนี้นายเป็นผู้นำของเราแล้วและพระเอกก็ให้จาเรตไปคุยกับคนที่ติดต่อมาใหม่และแล้วนางเอกก็พูดขึ้นมาว่าจากนี้เราจะทำยังไงต่อไปพระเอกก็บอกไปว่าล่าสุดที่เราเจอมังกรคือหลายเดือนที่แล้วแต่ถ้าพวกมังกรมันกลับมาเผาอีกเราก็จะสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่และแล้วหนังก็ได้ตัดจบลงเพียงเท่านี้ ขอบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดีอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ควรพลาดหากใครที่ชอบแนวสัตว์ประหลาดแนวเอาตัวรอดผมขอแนะนำให้หาฉบับเต็มมาดูรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนและสำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนและขอฝากทุกคนให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป